สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครทุกท่านครับ ยังอยู่ที่ตำบลทุ่ง เออตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ ยังเป็นสวนของพี่เจ๋งอยู่นะครับ พี่เจ๋ง อ่ะ ตรงนี้เนื่องจากว่าสูงอยู่แล้วนะครับ ปรับ ปรับอย่างเดียว มาถึงของช่วงการตัดหัวหมอนแล้วนะครับ หรือที่เรียกว่าร่องอ่าร่องร่องตัดร่องตัดเพื่อให้ น้ำมา น้ำมันถึงกันทุกทุกร่องนะครับ อ่ะ ตรงนี้มันสูงก็เลย จะไม่เอาดินขึ้นนะครับ จะไล่ดินไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่างต่ำ ข้างล่างต่ำก็จะเอาดินไปข้างล่างครับ อ่า อ่าอย่างที่เคยเกริ่นเกริ่นไว้นะครับ การตัดหัวหมอนเนี่ยมีสองแบบนะครับ แบบแรก ก็คือเราตักร่องไปก่อนนะครับ ตักร่องเอ่อตักหัวหมอนไปก่อนนะครับ แล้วก็แบบที่สอง ก็คือที่ผมกำลังทำอยู่นี่นะครับกำลังทำอยู่ก็คืออ่า ขุดร่องก่อนตัดหัวหมอนทีหลังนะครับ ตัดทีหลังอ่าแบบแรก ตัดก่อนนะครับ ตัดหัวหมอนก่อน หรือว่าตัดหัวร่องสกัดก่อนนะครับ แล้วก็แบบที่สองตัดทีหลังนะครับ การตัดทีหลังเนี่ย เราต้องเว้นไว้นะครับ เนี่ยนะเส้นอยู่นี่นะเห็นไหมเนี่ยเส้นอยู่นี่ร่องอยู่ข้างนี้ เราต้องเว้นไว้ อย่าทิ้งดินมาถึงแนวหัวหมอนนะครับ ไม่งั้นเราจะเดินลำบาก เราจะต้องมาเกลี่ยอีก ไม่งั้นมันจะมาโดนทางเดินเรานะครับ ผมจะเว้นไว้ทุกร่องเลย เนี่ยผมก็จะทิ้งดินไว้ไม่ถึงนะครับ เพื่อเราจะได้เอาดินหัวหมอนเนี่ยมาใส่ แล้วรถเราเออเพื่อเรารถเราจะได้เดินนะ เพื่อให้รถเราได้เดินได้ง่าย ๆนะครับ เดินแบบสบาย ไม่ต้องมาเคลียร์อยู่เนี่ย จะเห็นว่าผมเว้นไว้ทุกอันเลยนะครับ แต่เวลาตักเนี่ย สมมติร่องเราสองเมตร เราก็ตักเลยเส้นออกมานะครับ แล้วก็ทิ้งดินอย่าถึงเส้นนะครับ พอดีข้างหลังมันต่ำผมก็เลยเอาดินไปข้างหลังนะครับ อ่ะอันนี้มาถึงขั้นตอนการตักนี่แล้ว เราไม่ต้องตัดหัวหมอนมาถึงเส้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาทับรอย เราจะเดินลำบากครับเนี่ย เพราะเวลาเราเดินตัดเนี่ย เออ ลืมให้ดู นี่เราต้องค่อมร่องไปแบบนี้นะ เราต้องเหยียบหัวร่องไปนะครับ อ่า แท็กข้างหนึ่งจะต้องเหยียบต้องข้ามร่องนะครับ อีกแท็กอีกข้างหนึ่งก็จะต้อง อยู่บนนี่เห็นไหม เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว เอ่อ ตรงที่เป็นร่องน้ำอ่ะ เนี่ยนะครับ ตรงที่เป็นร่องน้ำจะเก็บ เก็บไม่สวยนะครับ มันจะเก็บไม่เรียบนะครับ อ่า หัวร่องเนี่ย หัวหมอนเนี่ยเก็บไม่เรียบนะ น้ำก็จะไม่ชนกัน เหมือนกับ เอ่อ อะไรอะ <laughs> ลิ้นพันเฉยเลย อ่า ร่อง ร่องน้ำมันจะไม่ชนกัน มันจะตื้นนะครับ พอมันตื้นปุ๊บ เรือ ถ้าเขาใช้เรือนะครับ เอ่อ หมายถึงแปลงที่ใช้เรือ เรือก็จะไปไม่ได้นะ หรือร่องสวนมันจะตื้น ตื้น ตื้นเร็วนะครับ ชาวสวนก็ไม่ค่อยชอบนะครับ นะครับ โดยทั่วไปแล้ว แต่แปลงเนี้ย ผมก็จะทำให้ ให้ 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 อย่างที่พูดนั่นแหละ แต่ว่า แปลงนี้เขาก็ไม่ได้ใช้เรือนะครับ เขาไม่ได้ใช้เรือ แต่ว่าต้องการให้น้ำเวลาน้ำมันล้นมาเต็มร่องแล้วก็ อ่า แล้วก็ระบายออกไปให้น้ำทะลุถึงกันนะครับ ด้านนี้ แปลงเนี้ยอย่างที่เคย ลงคลิปไปอะนะ โอ้โห หิน หินเยอะเลย ก็พยายามเอาหินไปไว้ข้างล่าง หรือว่าเอาหินไปเป็นถนนอย่างที่ทำคลิปนะครับ แล้วก็เอาพวกเนี่ย อันเนี้ยดินดี พวกรากไผ่ เห็นไหม แล้วเราก็เริ่มไป โอ้โห เจอหินอีกแล้วครับท่าน เจอหินอีกแล้วครับท่าน เอาหินมาไว้ ตรงนี้เดี๋ยวเขาเผา เดี๋ยวเขาก็เผาไปนะครับ กอไผ่ หรือไม่เผาก็ปล่อยให้ย่อยสลายไป อันนี้เป็นลูกรังเอามาปูทางได้ ครับเอามาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ <coughs> อ๋อด้านบนเจอหินนะครับค่อนข้าง มันสะเทือน มันสะเทือนพูดไปเหมือนจะไม่ค่อยได้ยิน เดี๋ยวจะไม่รู้เรื่อง <laughs> เออ อ่ามาข้างล่างนี่ก็ หินไม่มีแล้วแต่เป็นรากไผ่ อ่าการทำหัวหมอนแบบนี้นะครับคือ ตัดหัวหมอนทีหลัง ถ้าดินไม่ใช่ดินทรายนะครับเป็นดินเหนียว ดินเหนียวไม่พังก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เวลาเราเดินเหยียบร่องนะครับ แต่ถ้าเป็นดินทรายก็ระวังนะครับเพราะว่า หัวร่องมันจะพัง พอหัวร่องพัง ไม่ได้เหลี่ยมก็จะดูไม่ค่อยสวย แต่บางเจ้าเขาก็ ให้เรามนหัวร่องนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวก็เกาขอบเส้นมาก่อน จะได้ดูดีหน่อย <laughs> แต่อันนี้ก็จะดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า พื้นที่อ่ะมันไม่เสมอมันเป็น ที่แบบ ที่เขานะครับ ที่ใกล้เขา คือว่าไม่ได้ปรับ เพราะว่าไม่ใช่สวนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ เพียงร่องยกเพื่อ กันน้ำท่วมแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าจะใช้เรือจะลดน้ำโดยเรือเนี่ยต้องเอ่อ ทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือปรับพื้นที่ก่อน แต่อันเนี้ยเราเขาตักตามสภาพเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับแค่ปรับเฉพาะแมคโคร แค่กบหลุมบ่อนิดๆหน่อยๆหรือว่ามีหินก็ฝังหินไปนะครับ แค่นั้นเอง แต่ก็พยายามจะเอาให้ตรง <laughs> ให้ได้แนว นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆตักนะครับหัวหมอนเนี่ย บางทีเรา ทำแรงไปแล้วมันขย่ม พอขย่มเหลี่ยมตรงนี้นะครับมุมเนี่ยเนี่ยนะ มุมเนี่ยมันจะแตก นะครับช่วงที่เรายืนทำงานนี่แหละ พอแตกแล้วทีนี้พอเราเราตักมันจะไม่ได้เหลี่ยมครับ ความสวยงามมันจะไม่ได้นะครับมันจะแตกไป แต่บางบางบางที่เขาก็ อ่าไม่เอาเหลี่ยม เพราะว่าต้องการให้เรือเลี้ยวนะ แล้วแต่เจ้าของที่นะครับ แต่ดินนี่เหนียว <laughs> ไอ้ตรงเป็นหินก็เป็นหิน ไอ้ตรงที่เหนียวก็เหนียวแข็ง ไอ้ตรงที่เป็นหินก็แข็งเออ นะ ไป นี่จะเห็นว่าทิ้งดินไว้ไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็มา ใส่อีกทีหนึ่ง ร่องสุดท้ายยังไม่ตักนั่นนะครับร่องสุดท้ายแล้วเราก็จะ เราก็จะตักหัวหมอเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวไปเลยนะครับ นี่เวลายืนก็ต้องเหยียบไปประมาณครึ่งครึ่งร่องนะยังไม่สุดทีเดียวเพราะว่า เดี๋ยวเราเอื้อมไม่ถึงนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เก็บอันนี้ตามมาก่อน ถ้าเรายืนไปทีเดียว เอื้อมไม่ถึง ร่องก็ไม่ไม่ไม่ตรงไม่ได้ระยะ แล้วหัวร่องก็จะพังด้วยนะครับ พอหัวร่องแตกหรือหัวร่องพังเวลาเราทำงานเนี่ยรถมันจะขย่ม ถ้าหัวร่องแตกเหลี่ยมก็ไม่สวยนะครับ เวลาเราทำงานรถมันจะขย่ม ต้องค่อยๆครับเพราะว่าหัวหมอเนี่ยเราก็จะไม่รีบละ <laughs> พอรีบแล้ว พัง จะเห็นว่าดินแข็งๆก็พังได้นะครับดินดินเหนียวนี่ก็พังได้นะถ้าพังแล้วหลุดเป็นซีกเลย พอหลุดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยพังแบบนั้นแหละ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆเก็บให้ได้ ขอบได้แนวไป ตามเส้นปูนขาวไป แน่ตัดยังไงให้เป็นเหลี่ยม เออต้องค่อยๆตัดไปทีละชั้นนะครับใจร้อนไม่ได้ เอาใจร้อนฟักเอาเลยก็ ไม่สวยครับเหลี่ยมหายเนี่ยตัดเหลี่ยมแล้ว นะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างบ้างดีกว่า เดินสักหน่อย นี่นะครับการตัดหัวหมอนแล้วก็ร่องสุดท้าย นี่ร่องจะอยู่ด้านนี้นะ แล้วก็เหลือร่องสุดท้ายไว้รถจะไปออกทางนู้นเลยวนออกทางนู้นนะครับ แล้วก็ตัดหัวหมอนแล้วก็วนร่องนี้ออกไปเลย นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนมา เป็นถนนมา รับกันพอดี สำหรับหัวหมอนแบบ ตัดหัวหมอนสุดท้ายตัดร่องก่อนนะครับ ดินน่ะเราก็จะมาทิ้งเนี่ยไม่ให้เลยเส้นนะครับเพราะว่ารอยรถเราต้องเหยียบมานี่นะครับ รถเราเหยียบเส้นนะครับ เราต้องทิ้งดินเนี่ยไม่เลยมานะครับจะห่างไปสักเมตรหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวร่องเนี้ยดินก็เหลืออยู่แล้วเราก็มาโปะได้มันจะถึงยังไงดินก็พออยู่ดีนะครับ ถึงเราจะเว้นไว้ ไว้เป็นสองเมตรดินก็พอนะครับเนี่ยที่ผมตอนแรก จะเห็นว่าผมเว้นไว้นะครับ พอตักร่องเนี้ยก็มาเติมได้นะครับ นี่ตัดก็จะได้เหลี่ยมเห็นไหม ถ้า ถ้าเราไม่เหยียบหัวร่องจนแตก <laughs> มันก็จะได้เหลี่ยมสวยเนี่ย นะครับตอนเราทำงานถ้าเรา หมายความว่าตักหมุนแรงสวิงแรงไปนะครับ หมุนแรงไปหรือว่าเร็วไปนะครับหัวร่องจะแตก พอแตกแล้วเวลาเราตัดมันจะไม่ได้เหลี่ยมนะครับ นี่แต่ถ้าไม่แตกนะครับ มันก็จะได้เหลี่ยมสวยนะครับ อันนี้คือทำตามสภาพนะครับ เห็นไหมทางนี้มันจะเป็นเนินที่มันจะเป็นเนินเหมือนเนินเขาชายเขานะครับตรงกลางก็ลุ่มตรงไหนมีหินก็เจอหิน <laughs> บางที่ก็เป็นลูกรังหัวแบบหัวร่องที่เริ่มนะโอ้โหสั่นน่าดูเลย เออ นะถ้าไม่แตกนะครับมันก็จะตัดเหลี่ยมได้นะครับ เป็นร่องไป แต่ก็จะเดินแบบนี้ก็จะยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิด หัวร่องมันยุบนะครับเพราะว่าเราขุดหน้าดินขาดไปแล้วเนี่ยมันยุบเนี่ย ร่องมันก็จะเอียงด้วยนะครับร่องมันก็จะเอียงตามนะครับเป็นบางที่นะครับแต่ถ้าไม่ยุบไม่อะไรหนุนให้ดี ก็จะพอ ดูได้นะครับไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ ครับก็ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับร่องสวนนะครับสำหรับ อ่าอยากจะตักร่องสวนจะตัดหัวหมอน หรือว่ายังไงก็ ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ อ่ะติ่งแมคโครก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ ข้อมูลดีๆกันไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ